ไหนเรามาทดลองกล้องกันนะคะ กล้อง เดี๋ยวจะพาเดินไป เซ็นทรัม ทดลองกล้องมันเป็นยังไงเนาะ เซ็นทรัมนะคะ เซ็นทรัมนะคะ ข้ามถนน กระแตน้อยก็จะอยู่แถวนี้แหละตึกบ้านกระแตน้อยนะคะ เดินไปเซ็นทรัมกันค่ะ เดินไปในเมืองลืมไป เราจะเดินไปในเมืองกันนะคะ เดินไปซื้อของ ร้านค้าบ่น่าเปิดเลยร้านค้าเปิด แต่วันพุธ ย่างเข้าในเมือง3 มื้อล่ะ เบิดเงิน โอ้ย เบิดเงินอีหลี ซื้อนั่นซื้อนี่ ดีแต่ร้านค้าบ่เปิดจั่งบ่ได้เปลืองเงิน ร้านค้าเปิดมีแต่แนวอยากได้ เนาะ อันนี้ก็เป็นขายปลา ร้านขายปลา อันนี้เป็นร้านขายของ เราก็ข้ามสะพานมา ลืมให้เบิ่งน้ำ แม่น้ำ คลองน้ำนะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ คนส่วนมากเขาจะ ปั่นจักรยานกัน เนาะ ไป เดี๋ยวไปในเมืองกัน ไปในเมืองกันนะจ๊ะ มาจ้ะ กำลังเข้าในเมือง อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารไทย ไทยโคราชฟู้ด ไทยโคราชฟู้ดเด้อ มา ไป ไป เดี๋ยวไป ในเมืองกัน วันนี้ไปดูว่าเราจะซื้ออะไร นะจ๊ะนะจ๊ะ ไปดูว่าเราจะซื้ออะไร ร้านขายเหล้า เหล้าขาว อ่ะ เนาะ เราไปซื้อเครื่องสำอางมาแต่งหน้า เข้าทุกวัน เดินทุกวันเนาะ ชมเลยค่ะ เรากำลังเข้าในเมือง เมืองดอแดรก เมืองดอแดรกเป็นเมืองที่เป็นเกาะ เป็นเมืองเก่าแก่ของประเทศฮอลแลนด์ คล้ายๆกับว่าเป็นเมืองหลวงนะ แต่กี้เป็นเมืองหลวงดอแดรกเนาะ เดี๋ยวจะมาอัดคลิปเต็มๆให้เบิ่งว่า อันนี้แค่ทดลองกล้องเบิ่งบนนี้ กล้องจะเป็นแบบไหน เรามาทดลองกล้องกันเนาะ ใช้เวลาเดินเข้าในเมือง 5 นาที นี่เป็นร้านขายของ งามบ่เนาะ มาทางนี้กัน มาทางนี้กันจ้า โอ้ย มื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันศุกร์มีตลาดนัด วันศุกร์มีตลาดนัดเนาะ วันศุกร์มีตลาดนัดนี่หว่ามื้อนี้ วันศุกร์มีตลาดนัด ปุ๊บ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  ตลาดนัดก็จะขายผ้า ขายผ้าประมาณนี้เนาะ ขายผ้า ขายดอกไม้ ขายขนม มีตลาดนัดคือบ้านเฮานี่ล่ะ มีตลาดนัดนี่แหละในเมือง มื้อนี้วันศุกร์เขาก็เลยมีตลาดนัดเนาะ ขายขนมปอกขนมปัง ขายดอกมงดอกไม้ เออ เรากำลังจะเดินไปร้านเครื่องสำอาง ให้ดูนะคะ ไปดูนะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้คือในเมือง ในเมืองดอแดก ขายผ้า ขายดอกไม้ ขายชีส เออ เดี๋ยวฮอดร้านเครื่องสำอางแล้ว ดูคลาส ดูคลาส โอเคเนาะ ไปละ ไปละ